วันนี้เฮียก็พามาดูตลับนะครับสามขนาดนะครับเผื่อลูกค้าเนี่ยมีพระขนาดไหนเนี่ยจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจก่อนที่จะมาทำตลับคร่าวๆนะครับอันนี้ครับองค์นี้ดูนะครับขนาดเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเสือนะครับขนาดเท่านิ้วโป้งปลายนิ้วโป้งนะครับอันเนี้ย ใช้ทองประมาณ แปดเก้า กรัมนะครับประมาณ แปดเก้า กรัมบวกลบนะครับอันนี้อันนี้เราคิดได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็มาต่อกันที่ตลับเป็นสแตมนะครับนี่เป็นเหรียญสแตมนะครับเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ยดูนะครับประมาณข้อนิ้วเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยเราคำนวณได้นะครับใบนี้เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณสิบสองกรัมกว่านะครับสิบสองกรัมบวกลบประมาณนี้นะครับอ่าส่วนอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้จะเป็นตลับหลังเต็มนะครับของหลวงพ่อโสธรนะครับเนี่ยพอหลังเต็มนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นอีกสำหรับท่านใดที่อยากได้หลังเต็มนะครับนี่เป็นตลับกันน้ำนะครับหลวงพ่อโสธรกันน้ำหลังเต็มแบบนี้เลยด้านหลังแกะเป็นลายแสงนี่นะครับอย่างเงี้ยใช้ประมาณสิบแปดกรัมบวกลบนะครับอันเนี้ยเนี่ยขนาดครับดูขนาดจากมือผมได้เลยนะครับนี่จะได้คำนวณคร่าวๆได้ทางร้านของเฮียเนี่ยทุกแบบทุกสไตล์เนี่ยทางร้านจะมีลายแกะที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นมาตรฐานนะครับของทุกใบที่สำคัญเราจะใช้มือแกะทุกใบนะครับ